อินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด ภาคพื้นพนารัน จระแสนสรานรม เนินราบสลับสม พิสเพลินเจริญใจ โคดเคินสีคนเขาณลำเนาพนาลาย สูงลิ้วละลานใน ยันพ้น ประมาณไม้ ยอดมัวสลัวเมฆ รุจิเรกคาเรียงราย เลื่อมเลื่อมศิลาลาย ก็สลับ ระยับสี